กำหนดขอบเขตหรือนิยามสรุปสั้นๆง่ายๆก็คือเราจะต้องรู้ว่าเรากำลังวิเคราะห์เรื่องอะไรนะคะและในประเด็นต่อมานะคะเราจะต้องมีการกำหนดจุดมุ่งหมายนะคะกำหนดจุดมุ่งหมายในที่นี้ก็คือเราจะต้องรู้ว่าเราวิเคราะห์เพื่ออะไรนั่นเองค่ะเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะวิเคราะห์อะไรวิเคราะห์เพื่ออะไรนะคะเราก็จะพิจารณาหลักความรู้หรือทฤษฎีนะคะที่เกี่ยวข้องในส่วนนี้ก็คือเราจะใช้หลักการใดนะคะเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์นั่นเองและจะส่งผลต่อในประเด็นที่สี่นะคะคือการใช้หลักความรู้นั่นเองการใช้หลักความรู้ในที่นี้ก็คือเราจะรู้ว่าเราควรจะวิเคราะห์ในรูปแบบใดนะคะและสุดท้ายนะคะสำหรับขั้นตอนที่ห้านะคะก็คือการสรุปและการรายงานผลค่ะสำคัญคือก็ต้องสรุปและรายงานผลให้เป็นระเบียบแล้วก็ชัดเจนนะคะสถานที่นี้นะคะว่าโรงอาหารของโรงเรียนนะคะโรงอาหารของโรงเรียนเป็นประเด็นที่คุณครูจะนำมายกตัวอย่างนะคะสำหรับประเด็นวิเคราะห์อะไรนะคะก็คือโรงอาหารของโรงเรียนจุดมุ่งหมายนะคะวันนี้นะคะคุณครูกำหนดเบื้องต้นนะคะคือเราจะต้องมาปรับปรุงโรงอาหารนะคะการปรับปรุงโรงอาหารในที่นี้เราจะต้องรู้ต่อว่าหลักความรู้ที่เกี่ยวข้องเราจะต้องมีความรู้เรื่องการได้รับแสงสว่างและการถ่ายเทอากาศนั่นเองค่ะสำหรับในประเด็นต่อมานะคะเมื่อเราอยากวิเคราะห์นะคะโรงอาหารของเรานะคะเพื่อปรับปรุงนะคะเรามีความรู้แล้วนะคะในเรื่องของแสงสว่างและการถ่ายเทอากาศแล้วเราจะต้องมีการใช้หลักความรู้ด้วยนะคะหลักความรู้ในประเด็นแรกเลยนะคะก็คือสภาพตามธรรมชาติสภาพตามธรรมชาติได้แก่อะไรบ้างนะคะก็อาจจะเกิดมาจากแสงของดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะหรือนะคะมาจากทิศทางลมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและหลักความรู้ในอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือการใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะอาจจะเป็นในส่วนของสีของอาคารนะคะอาจจะเป็นในส่วนของช่องรับลมนะคะอาจจะเป็นในส่วนของระบบไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งการระบายลมก็ได้เช่นกันค่ะดังนั้นนะคะการคิดวิเคราะห์นะคะในประเด็นของโรงอาหารนะคะทั้งสี่องค์ประกอบนี้นะคะเมื่อเราได้ประมวลความรู้แล้วนะคะเราก็สามารถนำมาเขียนเป็นการสรุปผลแล้วก็รายงานผลได้นะคะสำหรับวิธีคิดสังเคราะห์นะคะมีลักษณะอย่างไรนะคะเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าการคิดสังเคราะห์นะคะมีคำจำกัดความว่าอย่างไรนะคะการสังเคราะห์นะคะคือการรวมส่วนต่างๆให้ประกอบเข้าด้วยกันค่ะด้วยกรรมวิธีที่เหมาะสมจนเกิดเป็นสิ่งใหม่ขึ้นสำหรับจะได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะการสังเคราะห์นะคะก็คือการรวมส่วนต่างๆให้ประกอบกันนะคะก่อนที่เรานะคะจะรวมส่วนต่างๆให้เข้ากันนะคะได้อย่างเหมาะสมตามจุดมุ่งหมายที่เราสนใจแล้วนะคะการสังเคราะห์สิ่งที่เราควรจะมีนะคะก็ไม่ได้แตกต่างไปจากการวิเคราะห์เลยนะคะก็คือเราจะต้องมีหลักความรู้ที่เพียงพอนั่นเองค่ะสำหรับตัวอย่างนะคะในประเด็นการสังเคราะห์ประโยคนะคะสิ่งสำคัญเลยที่เราจะต้องมีจะต้องรู้นะคะเรื่องแรกนะคะก็คือความรู้เรื่องถ้อยคำนะคะในที่นี้ก็คือความหมายนะคะแล้วก็ น้ำหนักของคำที่เราใช้ในการสื่อสารนั่นเองนะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่สำคัญที่เราจะมาสังเคราะห์ประโยคก็คือความรู้เรื่องโครงสร้างของประโยคนั่นเอง และสิ่งสำคัญอีกหนึ่งสิ่งนะคะ คือเรากำลังสื่อสารกับใคร ดังนั้นเราจะต้องรู้ด้วยว่าพื้นฐานของผู้อ่านผู้ฟังนะคะ มีความรู้พื้นฐานในสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอหรือกำลังจะวิเคราะห์ประโยค แบบใดนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะเภสัชกรสังเคราะห์ยาเพื่อใช้รักษาโรคหรือนะคะอีกประเด็นหนึ่งนะคะในตัวอย่างนี้ก็คือหรืออาจจะเป็นการสังเคราะห์วิตามินนะคะเพื่อใช้แทนวิตามินธรรมชาติ สิ่งสำคัญที่เภสัชกรนะคะจำเป็นต้องมีจำเป็นต้องรู้นะคะคือเรื่องอะไร เรื่องแรกก็คือความรู้เรื่องคุณสมบัติและปฏิกิริยาของสารต่างๆนะคะ ดังนั้นยานะคะก็จะมีปฏิกิริยานะคะมีสารเคมีนะคะที่มีองค์ประกอบที่แตกต่างกันนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับเภสัชกรก็คือความรู้เรื่องของการใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์นั่นเองค่ะ ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถสังเคราะห์ยานะคะ เพื่อใช้รักษาโรคนะคะ หรืออาจจะเป็นการสังเคราะห์วิตามินนะคะ เพื่อใช้แทนวิตามินธรรมชาติก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การสังเคราะห์ความคิดนะคะ และข้อมูลนะคะ ที่เรานำมาประมวลผลนะคะ เข้าด้วยกันนะคะ เราจะเรียกว่าการเรียบเรียงนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ขั้นตอนของวิธีคิดนะคะ เชิงสังเคราะห์นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการตั้งจุดมุ่งหมายนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ คือเราจะต้องหาความรู้หลักการ และทฤษฎีนะคะ ประเด็นที่สามนะคะ คือการทำความเข้าใจส่วนต่างๆ ประเด็นที่สี่นะคะ คือการใช้หลักความรู้ และประเด็นที่ห้านะคะ คือการทบทวนผลการสังเคราะห์ เดี๋ยวเรามาดูทีละประเด็นเลยนะคะว่าขั้นตอนของวิธีคิดเชิงสังเคราะห์เรามีรูปแบบอย่างไรนะคะ การตั้งจุดมุ่งหมายในสิ่งที่เรากำลังจะสังเคราะห์ เราจะดูยังไงบ้างนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ การตั้งจุดมุ่งหมายในการสังเคราะห์ให้ชัดเจนนะคะ เราจะต้องรู้นะคะว่าเรากำลังจะสร้างสรรค์สิ่งใดให้เกิดขึ้น เพื่อประโยชน์อะไรหรือเพื่อใช้ทำหน้าที่อะไรนะคะ ดังนั้นการตั้งจุดมุ่งหมายในการสังเคราะห์ง่ายๆสั้นๆค่ะ เรากำลังจะสร้างสรรค์สิ่งใดเพื่ออะไรนะคะ ไปใช้ทำหน้าที่อะไรนั่นเองค่ะ ในประเด็นที่สองนะคะ สิ่งที่เราควรจะรู้นะคะ ก็คือเราจะต้องหาความรู้หลักการหรือทฤษฎีนะคะ ความรู้หลักการทฤษฎีเป็นอย่างไรนะคะสำคัญอย่างไร ความรู้ในส่วนนี้นะคะ จะต้องมีความเหมาะสม เพื่อที่เราจะได้นำมาใช้เป็นหลักในการสังเคราะห์ข้อมูลนั่นเองค่ะ และจะส่งต่อนะคะในขั้นตอนที่สามนะคะ ขั้นตอนที่สามคืออะไร คือการทำความเข้าใจส่วนต่างๆนะคะ หลักการทฤษฎีที่เรานำมาทำความเข้าใจส่วนต่างๆนะคะ ที่จะนำมาใช้เป็นส่วนประกอบในการสังเคราะห์ จนแน่ใจว่าสิ่งที่เราศึกษามาเราเข้าใจ ส่วนประกอบนั้นทุกส่วนเป็นอย่างดี ดังนั้นสิ่งข้อมูลหลักการต่างๆนะคะ ที่เรานำมาเราจะต้องรู้และเข้าใจเป็นอย่างดีในทุกประเด็นนะคะ และจะส่งผลต่อนะคะ ขั้นตอนที่สี่คือการใช้หลักความรู้ การใช้หลักความรู้ในที่นี้คืออะไรนะคะ เราจะต้องนำหลักความรู้นะคะ ในประเด็นที่เราศึกษาในขั้นตอนที่สองค่ะ ก็คือการหาความรู้เกี่ยวกับหลักการทฤษฎีหรือแนวทางที่เหมาะสมนะคะ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมแก่การสังเคราะห์ข้อมูลนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ วิธีคิดเชิงสังเคราะห์ของเราที่เราจะต้องรู้นะคะ คือขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนที่ห้าคืออะไร คือการทบทวนผลการสังเคราะห์นั่นเองค่ะ การทบทวนผลการสังเคราะห์เพื่ออะไรนะคะ ก็คือจะต้องมีการทบทวนนะคะ ให้สอดคล้องกับจุดมุ่งหมาย ว่ามีความสอดคล้องมากน้อยหรือไม่เพียงใดนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่เราตั้งจุดมุ่งหมายในประเด็นแรกนะคะ จะต้องตอบโจทย์นะคะ ในขั้นตอนที่ห้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปขั้นตอนสั้นๆนะคะ ก็คือหนึ่งเราจะต้องมีการตั้งจุดมุ่งหมาย ตั้งจุดมุ่งหมายในที่นี้คือเราจะต้องรู้ว่าเรากำลังสร้างสรรค์สิ่งใดเพื่อประโยชน์อะไร เพื่อให้ทำหน้าที่อะไร และจะส่งผลในต่อในขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือเราจะต้องหาความรู้หลักการทฤษฎีนะคะ โดยที่หลักการทฤษฎีหรือความรู้ที่เรามีนะคะ จะต้องมีแนวทางนะคะ มีความเหมาะสมค่ะ และสู่ขั้นตอนที่สามนะคะ คือทำความเข้าใจส่วนต่างๆนะคะ เพื่อประกอบทุกอย่างเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อให้ข้อมูลของเราดูน่าเชื่อถือนั่นเองค่ะ และจะส่งผลต่อขั้นตอนที่สี่นะคะ คือการใช้หลักความรู้ หลักความรู้ในที่นี้มาจากขั้นตอนใดก็คือมาจากขั้นตอนที่สองนั่นเองนะคะ หลักความรู้นะคะ ที่เรานำมาคือความรู้หลักการทฤษฎีจะต้องมีความเหมาะสมแก่กรณีที่เราสังเคราะห์นะคะ และสุดท้ายนะคะ ทบทวนผลการสังเคราะห์ เราตั้งจุดมุ่งหมายว่าอย่างไรนะคะ จะต้องมีการทบทวนคือจะต้องสอดคล้องกับความมุ่งหมายของเรานะคะ ก็คือตอบโจทย์ให้ได้ว่าสอดคล้องกับความมุ่งหมายหรือไม่นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ห้าขั้นตอนง่ายๆนะคะ ในการที่เราใช้วิธีคิดเชิงสังเคราะห์นะคะ นักเรียนลองนำไปใช้ดูนะคะ จะได้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตนะคะ